วันนี้มาดู inverter ให้เจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านก็ซื้อ inverter มาใหม่ เสร็จแล้วเขาต่อเอง คือเข้าสายผิด inverter ไหม้ เขาก็เลยมาให้ผมมาดู ผมต่ออันใหม่เสร็จไปแล้ว แต่ทีนี้เขาอยากรู้ว่า ถ้าต่อผิด inverter ตัวนี้แล้วมันเสียตรงไหนบ้าง ซึ่งเขาจะไปซ่อม ผมซ่อมไม่เป็นหรอก แต่เขาอยากรู้ผมก็เลยแกะให้ดู พอแกะออกมา เนี่ยครับ ดำปิ๊ดปี๋เลย น่าจะเห็นอยู่มั้งครับ น่าจะเห็นอยู่ ดำเลย ไอ้สี่เหลี่ยมแท่งๆ นั่นนะ ผมซ่อมไม่เป็นหรอกครับ แต่ผมจะไปให้ช่างซ่อม เจ้าของเขาบอกว่าถ้าเกิน 300 ก็ไม่ต้องซ่อม ซึ่งผมดูลักษณะแล้วตัวนี้มันไม่น่าจะใช้งานหนักได้ แต่รูปเขามาเยอะอยู่นะ ใช้สว่าน ใช้หินเจียอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะ แต่ทำไมพอร์ต USB จึงมีถึง 4 พอร์ต เหมือนกับเน้นชาร์จแบตอะไรพวกนี้มากกว่านะ อันนี้ในความคิดผมนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นคลื่น sine wave อะไร อันนี้เจ้าของบ้านเขาบอกให้แกะ เขาอยากรู้อยากเห็น ผมก็เลยแกะให้เขาดู แค่นี้แหละครับ